ด้วยด้วย เดี๋ยวกิน
Oh.
One อีก one
Try, you try.
ลองกิน จริงๆอร่อยมาก
โหฟิลเตอร์สู้ผมไม่ได้นึกว่า เอฟ โฟร์
หน้าหน้าผมใสมากเลยวันนี้ ฟิลเตอร์ดี
นี่เดี๋ยวให้
พี่พี่ชาลี want one cook
แล้วก็มิ
One cook
ผมบอกกันแล้วว่า
One one please
ว่า
Hey.
ให้สามวัน
Huh.
เต็มที่เลย
What?
I don't know.
แต่ผมบอกเลยว่าว่า
Mix up.
Huh?
ถึง make อ่ะ
Hey you make one more.
Help me please. นี่ไง How many
ดีกว่าถึงไหนชัวร์
Four เนอะ
รอผม
Five, five, five. I think same you.
จริงๆ อันนี้อร่อยพี่ชาลีไม่ลอง
ผมจะซื้อ
No, for Charlie, ten.
Only ten.
นี่
Good, good, good. You you want garlic ใช่ไหม
ก็คือกลางคืนที่หายไปก็คือกดไอ้นี่
ไอ้ไอ้เสร็จแล้ว
Mm.
อ่ะแล้ว
เดี๋ยวอันนี้ก็ไม่ต้อง
Mini speaker.
อยากฟังดูไป
อู้เผ็ดมากทุกคน
เผ็ดมากจริง
เผ็ดมาก
That's really bad.
ไหนไลฟ์ตีก่อนเดี๋ยวไปเจอเอ้ยแม่เดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยวันนี้ต้องไลฟ์ดีกว่าถือว่านี่ถือนี่ถือว่าไลฟ์ได้ไหมเนี่ย
อันนี้ together ก็แปลว่าไลฟ์
เออ
ไม่ทำจอง
ไลฟ์ไลฟ์กูกูกูนี่ไลฟ์
Together.
Together.
ไลฟ์วันที่สี่แล้วนะเว้ยวันเนี้ย
Finish ไลฟ์วันที่สี่ finish
อะไรก็
Live
เพื่อนขอเดี๋ยวขอเช็คงาน
อ่ะ four day.
เดี๋ยวเราไปไลฟ์ด้วยเออเออเออเดี๋ยวนี้เปิดไลฟ์หลังแม่ไลฟ์กัน
Live live day four.
Live day
Finish.
Yeah.
Live what?
Yeah.
Like what?
Live day four today.
How many days?
We
Ten days.
Ten days and today four days.
อันนี้แอนอันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะใช่ใช่ใช่ Lime.
It's too spicy.
Lime สลับสลับ change change อร่อยมากอืมโอ้ I think enough.
Oh, really?
I don't know.
What are you doing? อร่อยไหม
อร่อยมาก
Where is ปลาน้ำปลา
Same ปลาร้านะเนี่ย
Same ปลาอันนี้อันนี้น้ำปลา
น้ำปลา yes.
Okay. Good teamwork.
อร่อย
And then อันนี้ผัก
อืม แค่นี้ค่ะ อ่า can so easy.
โอ้ฮาจงแบตเตอรี่หมด
โอ้ everyone charge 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 อันนี้ใช่ไหมอยู่อันนี้ one อ่ะอยู่วันนี้ปุ๊บ and อันนี้ช้าช้า slow slow อู้แค่นี้ อันนี้แค่ประคองอันนี้แค่อย่างนี้ใช่ไหมอันนี้พอนี้ปุ๊บอันนี้ up แล้ว
จริงๆ
โอ้เผ็ด
So bad.
เผ็ดมาก
Yeah. Huh.
อ่ะ try you eat you ชิม
Eat eat.
อ่า
You want noodle?
ฮะ
Noodle?
ก๋วยเตี๋ยว
어.
ทำไมคะ No no คุณ กิน
Me me me.
No ไม่เป็นไร
No, I need just to put put. อันนี้
Okay, really good. Where? To Charlie?
You know? You know cooking?
ว้าว ขนมจีน I want
하나쯤 you want?
yeah
But I need smell, you smell.
ว้า ว
ได้ไม่ได้
ได้ได้ได้
ฮาจงกินแล้ว
ได้
จริงเหรอ
Can eat วันจบจบจบ you ชิมแล้วใช่ไหมคะ ว้าว พี่เรียวคุกนะคะ
โอ้
two hundred baht.
อืม
two hundred baht.
เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากๆพี่เรียว
<laughs> Real real delivery.
เปรี้ยว
เก่งมาก delivery.
Really good.
เปรี้ยว I think very lemon very lime อันนี้
Why? อะไรอ่ะ
eat together ไหมคะ I think more
ฮาอิ่มมาก
I think more นะ
อ่ะ조금 조 금 กินกินกิน조금
ฮะฮะ กินกินกิน
โอเค Today ส้มตำ close.
Finish. Close.
Close.
No more ส้มตำ จริงๆ
Today คุณขิง make เอ่อบ้าบิ่น
ป้าบิน
ขนม
ขนมป้าบินขนม make
อืม
where
You make เอ่อบาร์บีคิว
อ่า you make ขนม
snack อืม
oh good good
snack ไทย
okay see you ทุกคนฮาจองแบตเตอรี่ไม่มี see you ทุกคนค่ะ
After see you again after คุณแม่ขายของ
ใช
finish นะคะ
่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โพสอะไรนะ ส้มตำส้มตำปิดแล้วค่ะ
ร้านส้มตำปิดแล้วค่ะ
บา
บ๊ายบา
ย
ย
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ
บ๊ายบาย บายบาย